ตายแล้ว เม็ดละลายโพด ให้มันเหลือจักน้อยๆหนึ่งนะ แล้วก็ น้ำปลานิดนึง น้ำตาลปัดความเปรี้ยวตัดความเปรี้ยว อุ้ยตาย กระเด็นคักแต่พอ ข่อยตามข่อยกินบ่เบิดข่อยก็เอาไว้กินโลด นี่ล่ะ ก็เก็บให้มันออกเอาเนาะค่ะเนาะ การเก็บในมันออก เอาแต่ขนเอาแต่อันนั้นมันออก ว่าจะไปผัดหมูแล้วมันเห็นแล้ว ใส่ปากไปเลยง่ายๆ อิหยังว่าใส่สองกาบเข้าไปเบิ่งในแบบหลาย เออข้อยจะค่อยเก็บในมันออกก็ได้วะ ผู้ใดมากินคือข่อยเนี่ยข่อยจะมันมักกินคักแนวจั่งซี้ เนาะ ว่าจะไปผัดหมูแล้วมันเห็นแล้ว โอเค โอเค ใจสิขาดตัว ต้องได้ตำ <coughs> ต้องได้ตำต้องได้ยำพอค่ะ ใช่ ตำ ว่าจะไปผัดหมูแล้วมันเห็นแล้ว โอ้ย เงินขามค่ะ ก็กินดีดี ปรุงเด้อค่ะบัดนี้เด้อ พ่อแม่พี่น้องป้องปลาย ปลาไม้เช่นเคยนี่เอง กระเด็นออกข้างนอกว่า <laughs> ง น้าตาบ่น่าจะเฮ็ดอิหยังเป็นเนาะข้อย อื้อ อื้อ ข้อยสิไปผัดหมูแล้วมันเฮ็ดแล้ว กินดีคักน้ำตาลเนี่ย แล้วก็ผงนัว โอ๊ย เงยค่ะ โอ๊ย เงยค่ะ ปรุงเด้อค่ะบัดนี้เด้อ พ่อแม่พี่น้องป้องปราย ปลาไม้เช่นเคย โอ๊ย เงยค่ะ ติดขอบนะ อือลอกหน้าได้ค่ะ ว่าแต่ได้เฮ็ด ว่าแต่อยาก แต่ของเปรี้ยวๆนี่กินได้ซุมื้อค่ะ จักเป็นหยังกินได้ซุมื้อ มื้อใดกิน มื้อใดบ่ได้กิน โอ๊ย อื้อ ปาดแนวแม่งสิสิล่ะ <laughs> ปาดยากปาดซ่า นี่ล่ะ ก็เก็บให้มันออกเอาเนาะค่ะเนาะ กินดีคักน้ำตาลเนี่ย แล้วก็ผงนัว โอ๊ย เงยค่ะ อุ๊ยตาย ขี้ดินคักแต่พอ ข้อยตำข้อยกินบ่เบิดข้อยก็เอาไว้กินโลด กินดีคักน้ำตาลเนี่ย แล้วก็ผงนัว ขามสองหน่วย อิ่มเลยค่ะ ได้หลายเติบ ยาระบายดี การเก็บในมันออก เอาแต่ขน เอาแต่อันนั้นมันออก แตงโมก็กินดีดี หน้าตาเป็นตาทรงคนขี้คร้านแม่นบ่ ทำเป็นทุกอย่างนะคะ กับข้าว อุ้ยแต่ กระดอนกระ อืม อืม มาค่ะมากิน โอ้ย เงยบักขามค่ะ อืม ชิมกันได้เลยค่ะ ขามโพขามโพ พ่อแม่บักขาม โอ้ย นี่เอง เรียนออกข้างนอกพอ หน้าตาบ่น่าจะเฮ็ดอิหยังเป็นเนาะข้อย ยามลงคลิปยาวมันได้หลายๆ ตายแล้ว เม็ดละลายโพด ให้มันเหลือจักน้อยๆหนึ่งนะ นี่เอง เรียนออกข้างนอกพอ หน้าตาบ่น่าจะเฮ็ดอิหยังเป็นเนาะข้อย แตงโมก็กินดีดี ขามสองหน่วย อิ่มเลยค่ะ ได้หลายเติบ ยาระบายดี โอ้ย บักขามหน่วยเดียวมาได้หลายคักแท้บัดนี้ ไม่ ผู้ใดมักกินคือข้อยเนี่ย ข้อยจะแม่นมักกินคักแนวจั่งซี้ เนาะ มาค่ะมากิน เอาอันนี้มันออกไหม นี่ที่มันเป็นจั่งซี้ เก็บออก ก็สิปรุ อืม ชิมกันได้เลยค่ะ แตงโมก็กินดีดี มาค่ะมากิน บักขามใหญ่ จ้ำน้ำจิ้มจ้ำอันพริกเกลือกินก็ส้มโพดเค็ดแข้วโพด ต้องตำ ตำมันเป็นตัก โอ้ย บักขามหน่วยเดียวมาได้หลายคักแท้บัดนี้ อือ อือ ขามโพดขามโพ พ่อแม่บักขาม โอ้ย มันหลาย เอานั่นออกก่อน